สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูศาสตร์ที่เรียกว่า Micro Expression นะ อันนี้มาจาก FBI เลยนะครับ สมัยผมเรียนที่ MBA เนี่ย ผมก็ได้ศาสตร์พวกนี้มาเหมือนกัน มันเป็นศาสตร์ที่ดีมากนะ เอาไว้อ่านคนนะจำไว้นะครับ อ่านคนอ่านถึงขั้นรู้นิสัยใจคอแม้กระทั่งความคิด ไม่ได้เรื่องฟลุกเลยนะ ที่สำคัญคือฝึกได้นะ เรื่องพวกนี้ฝึกได้นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะ Micro Expression เนี่ย Micro มันแปลว่าเล็ก Express แปลว่าการแสดงออกนะครับ แสดงว่าการแสดงออกเล็กๆ ถ้าแปลตรงๆนะ ผมแบ่งเป็นอย่างนี้ เราจะรู้ว่าคนนั้นมันคิดอะไรอยู่เนี่ย มันแบ่งออกเป็น2อย่าง อย่างแรกคือ ภาษากายถูกไหมภาษากายสำคัญที่สุดนะ ผมย้ำนะครับ ภาษากายเป็นอะไรที่โกหกไม่ได้ โกหกยากมากใช้คำนี้ ภาษากายโกหกยากมาก เช่นยังไง เช่นคนเครียดอ่ะ หน้าคนเครียดคงไม่ยิ้มงี้ แล้วกูเครียด ไม่ใช่ใช่ไหม คนเครียดเนี่ยหน้าจะบอกเลย เช่นคิ้วจะตกตก แบบขมับจะแบบย่นย่นอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกคนเครียด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันดูง่ายอ่ะ หรือคนดีใจมากก็จะยิ้ม โอ้ยดีใจเห็นไหมตาจะแบบมีตีนกาขึ้นมานะครับ อันนี้เขาเรียกภาษากายซึ่งโกหกยากมาก ดังนั้นเนี่ยผมจะขอมาในเรื่องการสอนเรื่องภาษากายนี่แหละ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปแบบเอาเคสต่างๆมาเยอะๆนะครับ ก็ ให้สังเกตเรื่องของหัวถึงตีนก่อนนะครับ แต่ว่าง่ายที่สุดเนี่ยที่จะดูภาษากายคนอื่นว่าเขาคิดอะไรเนี่ย จะดูจากใบหน้านะ ให้ดูใบหน้าเป็นหลัก และท่าทางนะครับ ท่าทางก็คือมือ ไม้ หน้ากับมือไม้เห็นไหมง่ายไหมเหลือแค่หน้ากับมือไม้ละ ไอ้เครื่องแต่งกายนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่ต้องไปอะไรขนาดนั้นนะครับ เราจะดูภาษากายนะ อย่างแรกเนี่ยให้ดูเรื่องคิ้วกับดวงตานะครับ คนที่แบบง่ายๆหลักการโกหกอ่ะ จริงๆคนโกหกเนี่ยไม่ได้ว่าจะคุยแล้วกระพริบตาหรือว่าหันไปมองทางอื่นนะ จริงๆอันนี้เข้าใจผิดกันเยอะนะ คนโกหกเนี่ยจะจ้องหน้านะครับ จะจ้องแล้วก็แบบพยายามใช้สายตาบอกว่ากูจริงใจนะ แต่จริงๆอ่ะเขาโกหกอยู่เข้าใจไหมธรรมชาติของคนเราไม่มีหรอกครับ คุยแล้วก็จ้องจ้องใช่ไหมธรรมชาติของคนเราจะคุยแล้วก็กระพริบตาไปด้วย เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันบอกว่ากำลังครุ่นคิด กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ นะครับ อันนี้โอเคไหม นะอันนี้ภาษากายแรก 2ก็คือเรื่องความสุขนะ รอยยิ้มอย่างเงี้ย ให้ดูจากตาง่ายมากเลย คนที่ยิ้มแบบแฮปปี้มากจะมีตีนกา อย่างเงี้ย ตาจะหยีนะครับ อันนี้ยิ้มแบบมีความสุข แต่คนที่ยิ้มปลอมๆหรือยิ้มแย่ๆเนี่ยดูง่ายๆก็คือ ตาจะไม่มีตีนกานะครับก็คือไม่มีความสุขนะ อันนี้ก็คือเรื่องของรอยยิ้มนะ micro expression เรื่องรอยยิ้มนะครับคนโกรธดูง่ายมากเลยโกรธก็คือแบบตาจะจ้องมาที่เราอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบอาจจะมีกัดฟันนะแบบโกรธอ่ะ นึกถึงการ์ตูนนะครับ ไม่พอใจอย่างเงี้ยตาจะขวางขวางว่าเถอะนะภาษานักเลงก็คือตาขวางดังนั้นถ้าเราไปคุยกับลูกค้าเนี่ยเราเริ่มอยากจะจับว่าลูกค้าเริ่มไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ยให้ดูว่าตาเขากับคิ้วมันจะขมวดงี้แล้วก็จะจ้องเขม็งมานะครับเนี่ย อันนี้คือโกรธนะครับเศร้าเศร้าจะแบบคิ้วตกๆเนี่ยเศร้า เศร้าเนี่ยตาจะตกเนี่ยคิ้วจะตกดูง่ายมากปากก็จะแบบ เม้มปากนะครับหรือดูถูกเนี่ยดูถูกดูง่ายมากดูถูกก็จะ ปากจะแบบเม้มไปอีกด้านหนึ่ง เนี่ย แล้วก็แบบ มีเรื่องของดวงตานะครับที่ค่อนข้างชิล นะเหมือนดูถูกไหม คือจะเห็นว่ามันมีแบบเรื่องของ ตัวร่องแก้มเนี่ยมันจะเบี้ยวไปข้างหนึ่ง เนี่ยอันนี้เขาเรียก contempt นะภาษาอังกฤษ contempt ก็คือดูถูกนะครับ หรือว่ามีอะไรอีกอะ มีอะไรเศร้าเราเศร้าไปแล้วเนาะดีใจดีใจไปแล้วนะครับ เรื่องของโกหกเราบอกไปแล้วใช่ไหม โกรธนะเราบอกไปแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มือไม้เนี่ยอันนี้ดูง่ายๆถ้าคนกอดอกหรือคนแบบพยายามแบบ กอดตัวเองหรือว่าล้วงกระเป๋าเนี่ยหมายถึงเขาพยายามจะ ปกป้องตัวเองอยู่นั่นเองนะครับก็คือแบบ เนี้ยมันเหมือนปกป้องตัวเองนะแล้วก็แบบยังปิดยังไม่เปิดเผยยังไม่ไว้ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบคนเปิดเผยก็จะแบบมือเนี่ยก็จะแบบดูเป็นกันเองดูแบบเผยกว้างขึ้นแล้วก็แบบเข้าใกล้คุณมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือภาษากายแบบง่ายๆนะเดี๋ยวผมมีหลักสูตรนะครับวันที่27เมษายนสุดยอดเรื่องของการอ่านคนแล้วก็การจูงใจคนนะครับรวมถึงต่อรองเจรจานะครับ27เมษายนวันเดียวจบนะบอกเลยว่าทำ case study ทั้งวันสนุกมากเลยนะครับพบกับกูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านวันพรุ่งนี้ได้ใหม่หรือถ้าใครสนใจเรียนเนี่ยทักมาได้เลยนะผมยินดีมากเลยนะครับที่จะเจอกับทุกคนนะ แล้วพบกับคอนเทนต์วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ